ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ผมเป็นคุณครูสอน วิชาทัศนศิลป์ครับผม วันนี้จะมาสอนในระดับชั้นของมัธยมปีที่1นะครับ ในเรื่องของทัศนธาตุครับผม ทัศนธาตุนะครับคือส่วนประกอบที่ทำให้เกิดงานศิลปะนะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ประกอบไปด้วย 5 ธาตุด้วยกันนะครับ ธาตุที่1ก็คือจุด ธาตุที่2ก็คือเส้น ธาตุที่3ก็คือน้ำหนัก ธาตุที่4ก็คือพื้นผิวนะครับ และสุดท้ายคือธาตุที่5ก็คือสีนะครับ ที่สามารถสร้างเป็นงานศิลปะได้นะครับ เพื่อก่อเกิดประโยชน์ของ การมองชมของเรานะครับผม วันนี้นะครับ อยากจะให้นักเรียนเนี่ยมาเรียนธาตุแรกก่อนเลย คือจุดกำเนิด ของงานศิลปะทุกอย่างก็เริ่มจากจุดนะครับผม จุด ศัพท์ทาง ราชการของ เขานี่ก็เรียกว่า point นะครับ หรือ dot นะครับผม ให้นักเรียนนะครับ เตรียมกระดาษ A4 แล้วทำกรอบไว้ 6 กรอบ นะครับ ในขนาด 2 นิ้วคูณ 2 นิ้ว เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ เป็นการฝึก สมาธิเราไปด้วยนะครับ จุด ศิลปะนะครับไม่จำเป็นจะต้อง วาดรูปเก่งนะครับ เราฝึกสมาธิเพื่อจะได้มีปัญญาเกิดขึ้น จะได้ มี เขาเรียกอะไรอ่ะ จิตใจเราแจ่มใสปลอดโปร่งครับ เพื่อจะได้จดจำการทำงานของเราได้ดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ เราตีตารางเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ให้ขนาดเท่ากันนะครับผม มีอยู่6ช่องนะครับ ช่องที่1เราจะใช้ จากน้ำหนัก จุดที่เข้ม มากที่สุดอยู่ด้านบนนะครับ ลาก จุดไล่ลงมา จากจุดเยอะๆ จุดทีๆเริ่มขยายออกไปให้ห่าง ก็จะมีน้ำหนักนะครับ เราใช้จุดนี่แหละสร้างน้ำหนัก สร้างงานสร้างพื้นผิวของเราก็ได้ นักเรียนก็นั่งทำไปด้วยดูไปด้วยนะครับ นี่เป็นวิดีโอคอลนะครับผม สามารถไม่เข้าใจอะไรสามารถ ย้อนกลับไปเปิดได้ดูอีกรอบนะครับ เราจุดในแนวดิ่งลงนะครับ จุดมาเรื่อยๆ ให้มีน้ำหนักจากเข้มด้านบน เข้มด้านบนนะครับ ให้มัน ไล่ลงมาจนหายไป ดังตัวอย่างครูนะครับ นักเรียนสามารถใช้ สีเมจิกก็ได้นะครับ ดินสอดำ ปากกาก็ได้ ลองจุดไปนะครับ ฝึกไล่น้ำหนักดูก่อน มันเป็นทัศนธาตุเริ่มแรกของเรานะครับ จากจุด จุดนี้เกิดขึ้นจาก2ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือจุดจากธรรมชาติ อย่างอาทิเช่นพืชก็มีลายมีจุดของเขาอยู่แล้ว สัตว์อย่างเงี้ย เกิดจากธรรมชาติ และอีกลักษณะหนึ่งก็คือจุดที่เกิดจากการที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยใช้สิ่งของแหลมของมีคม นะครับ กดจิ้มหรือแต้มลงไป นะในบริเวณที่ ว่างเปล่านะครับ ก็เกิดจุดเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้นี่ ชิ้นที่1นะครับ ให้นักเรียนจุดไล่น้ำหนักจากด้านบนลงมาด้านล่าง จากเข้มมาหาอ่อนนะครับ ทีนี้ คุณมาทำให้ดูในชิ้นที่2นะครับ เราจะมีทำด้วยกันใน6ชิ้นนะครับผม สี่เหลี่ยม6เหลี่ยม 6ช่องด้วยกัน ในชิ้นที่2นี่เรากลับกันตรงข้ามนะครับ จะเอาน้ำหนัก จุด ด้านล่างนี้ขึ้นไปด้านบน ให้นักเรียนดูจากลูกศรด้วยนะครับ จุดขึ้นไป จากด้านล่างสู่ด้านบนนะครับ นี่เราก็เริ่มจากด้านล่างก่อน จุดมาเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ เพิ่มทีละนิดนะครับผม เพลินๆไปนะครับ ฝึกสมาธิตัวเองไปด้วย จิตใจจะได้ไม่ว้าวุ่นนะครับในช่วงนี้ หยุดอยู่บ้าน แค่จุดนี้นะครับสร้าง งานศิลปะให้เกิดสวยงามขึ้นได้เยอะแยะเลยนะครับ ในชิ้นที่2ครับชิ้นที่2นี่เราก็เริ่มจุดจากด้านล่างขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆจนหายไปนะครับ อย่างครูนี่ทำเป็นตัวอย่างให้เฉยนะครับยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นักเรียนก็จุดแต้มเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ ทีนี้ชิ้นที่3นะครับ สี่เหลี่ยมที่3เราจะไปทาง ขวามือบ้าง เอาน้ำหนักที่เข้มที่สุดอยู่ทางซ้ายมือของเรา นะครับ น้ำหนักเข้มสุดของเราเลยอยู่ทางซ้ายมือของเรา นักเรียนดูตามลูกศรด้วยนะครับ ไล่น้ำหนักไปทางหัวลูกศรเนี่ย จะเป็นสีขาวเลยนะครับ ทีนี้เราเริ่มนี่ชิ้นที่3นี่ครับนี่เริ่มจาก ตามลูกศรด้วยดูลูกศรไป แบ่งให้ได้6ช่องนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ชิ้นที่3จุดให้ห่างๆออกมาเลยนะครับจนขาวเลยจากเข้มๆ ตรงไหนที่ยังไม่ได้น้ำหนักเราก็เพิ่มเข้าไป เพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ แต้มไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆจุดไปเรื่อยๆ บางทีอาจจะออกมาตามจินตนาการของเราโดยนะเป็น Amazing ก็ได้สิ่งแปลกประหลาดไปเลย นะงานศิลปะที่มองบางคนมองด้วยสายตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะมองเป็นภาพอีกภาพหนึ่ง เป็นอีกภาพหนึ่งได้นะครับ นี่เราเอาน้ำหนักไปทาง ทีนี้ชิ้นที่4นะครับเราก็กลับด้านกันจากลูกศรแนวนอน ให้กลับหัวกัน ทีนี้เราน้ำหนัก เข้มกลับด้านมาอีกด้านหนึ่ง ตรงด้านไหนที่สว่างนะครับด้านนั้นก็คือแสงที่มันเข้ามานะครับ เรากำหนดแสงได้จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องดูจาก ธรรมชาติก็ได้ นี่นะครับชิ้นที่4นักเรียนทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ฝึกสมาธิตนเองไป ทีนี้และ ชิ้นที่5ที่6นี่จะเป็นการฝึกน้ำหนักนะครับโดยการสร้างจุดเด่นของภาพนะครับ โดยการสร้างเป็นวงกลม ใช้น้ำหนัก ความเข้ม ด้านนอก กับตรงกันข้ามใช้น้ำหนักความเข้มด้านใน นะครับ ให้เป็นวงกลม เหมือนเกิดแสงขึ้นนะครับผม มันเกิดแสงที่เกิดออกมาแล้ว ชิ้นที่5นะครับชิ้นที่5นี่ เรานำจุดเด่นของเราไฮไลท์ของเราอ่ะเป็นความสว่างอยู่ตรงกลางนะครับเราก็ จุดเฉพาะขอบนอก ของกรอบในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม เบามือลงมาเบามือลงมาให้เป็นวงกลมตรงกลาง เอามือตรงกลางให้หายไป จากความเข้ม ด้านนอกให้สว่าง ตรงกลางนะครับส่วนมากงานศิลปะเขาจะสร้างงานแนวนี้มากนะครับ เพราะว่าเกิดจุดเด่นเป็นองค์ประกอบศิลป์ที่สวยงามมากเลย ง่ายๆเลยธนบัตรของเราเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้จุด กลายเป็นเส้น ชิ้นที่5นะครับจากวงกลมนะครับให้เกิดจุดเด่นตรงกลางเป็นไฮไลท์เหมือนแสงพุ่ง นะครับเหมือนแสงพุ่งมา จากด้านในนะครับ และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่6นี่ กลับตรงข้ามกันนะครับ เราใช้ความมืด เนี่ยแล้วสว่างด้านนอกขึ้นมา คล้ายๆกับเราเดินเข้าไปในถ้ำเนี่ย นะครับเดินเข้าไปในถ้ำเนี่ยข้างในจะมืดนะครับมันลึก มีความลึกก็คือมีความมืดเกิดขึ้น ชิ้นสุดท้ายนะครับ เราเริ่มจุด ตรงกลางระหว่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสของนักเรียนเลย แล้วก็เบามือออกมาเป็นคล้ายๆ กับพระอาทิตย์ก็ได้หาจนหายไป จนหายไปเลย จนหายไปจากจุด ตรงกลางเริ่มตรงกลางนะครับเริ่มตรงกลางก่อน เริ่มตรงกลาง จุดหลายๆจุดนะครับ ก็จะเกิดความเข้มขึ้น จุดซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่มันสว่างเราก็จุดน้อยลงห่างมือออกไปนะครับห่างออกไป คล้ายความสว่างของพระอาทิตย์ก็ได้แตะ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 ไปทีนิดทั้งกดทั้งจุดทั้งแต้ม นะครับ นี่นะครับนี่ชิ้นสุดท้าย ที่ให้นักเรียนทำนะครับ สังเกตดูนะครับมาดูใหม่ จากที่ให้นักเรียน ขีดเส้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วก็จุด ทีนี้ครูจะให้นักเรียนชนผลงานของ ศิลปินต่างๆนะครับที่ใช้จุดเนี่ยให้ก่อเกิดประโยชน์นะครับ ดูอย่างงานชิ้นแรกนี้ เห็นไหมครับ เขาจะจุดเป็นดวงดาวดูขาวตรง background ของเขานะครับเนี่ยก็เกิดให้ มีจุดเด่นเกิดให้เป็น ทัศนธาตุขึ้นมาเนี่ย เกิด เป็นงานศิลปะได้นะครับ ชิ้นต่อไป นี่เลย อลังการมาก จุด เหมือนภาพเด็กสองคนที่ไปเจอทองคำนะครับ เจอขุมทรัพย์ จุดสีทองประกายสว่างเนี่ยก็เกิดความสว่างไสวขึ้นมา ครับผม นี่จุดโดยการแต้มโดยใช้พู่กันนะครับ แต้ม เป็นเหมือนเขากวาง แล้วก็เป็นต้นไม้ระยะไกลๆก็ได้ กดลงไปจิ้มลงไป แต้มลงไปนะครับผม นี่ก็ใช้ฝีแปรงแต้มนะครับ นี่เป็นงานของวินเซนต์แวนโก๊ะนะครับ แต้มผลงานชิ้นนี้นี่ ดังมากเลย Starry Night ใช่ไหมครับ Starry Night นักเรียนควรศึกษานะครับ ศิลปะของ ชาวต่างชาติและของไทยเราเยอะๆนะครับผม จะได้สร้างงานให้สวยงามนะครับ นี่เขาก็แต้มด้วยฝีแปรงของพู่กันนะครับ แต้มเห็นไหมเพิ่มแสงสว่างขับความโดดเด่นของมาขับความสว่างไสวออกมาได้นะครับ และสุดท้ายนี่เป็นผลงานของศิลปินของไทยเรานี่เอง ดังมากเลยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ของเรานะครับ เห็นไหมครับ จุดแต้มให้เป็นดวงดาว แต้มใหญ่ก็เป็นพระอาทิตย์ นะครับ เป็นแสงสว่างขึ้นมานะครับ ครับผมแล้ววันนี้ในคลิปแรกนะครับ เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องจุดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะ เอาเรื่องจุดนี้มาต่อยอดให้เป็นเรื่องของเส้นนะครับ ครับ สวัสดีครับ